สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะพาเพื่อนๆมาพับเหรียญโปรยทานนะคะ รูปแบบง่ายๆค่ะ อีกรูปแบบหนึ่งนะคะ ดอกกาหลงนะคะ ดอกกาหลงสีแดงค่ะ นี่ค่ะ สวยๆง่ายๆเลยนะคะ ใส่เหรียญที่หลังได้ค่ะ เรามาทำกันค่ะ วันนี้นะคะเราจะใช้ริบบิ้นเบอร์สองขนาดความยาว เก้าสิบแปดเซนติเมตรค่ะจำนวนสี่เส้น และริบบิ้นเบอร์สองขนาดความยาว ยี่สิบแปดเซนติเมตรจำนวนแปดเส้นค่ะ เรามาเริ่มกันนะคะ เริ่มจากริบบิ้นความยาว เก้าสิบแปดเซนติเมตรนะคะ เราจะพับริบบิ้นเข้ามาให้เหลื่อมกันประมาณสามเซนติเมตรค่ะ แบบนี้นะคะ เสร็จแล้วพับตรงกลางให้เป็นมุมค่ะ เอาริบบิ้นฝั่งด้านยาวขึ้นด้านบนนะคะ เส้นที่หนึ่งค่ะ จับมาค่ะ เส้นที่สองสวมมาในเส้นที่หนึ่ง เส้นที่สามสวมมาในเส้นที่สอง เส้นที่สี่ค่ะ สอดมาในรูที่หนึ่งค่ะ อ้าออกค่ะ ลบเส้นที่สามขึ้นมา นี่ค่ะ ดึงเข้ามาแบบนี้ ดึงเข้ามาให้กระชับแบบนี้นะคะ เอาเส้นที่หนึ่งค่ะ พับเฉียงขึ้นด้านบน เส้นที่สองพับเฉียงลงมาค่ะ เส้นที่สามพับเฉียงลงมา เฉียงมา เส้นที่สี่ค่ะ พับเฉียงขึ้นด้านบนนะคะ จับปลายริบบิ้นสอดล็อกเข้าไปแบบนี้ นะคะ เราจะได้ริบบิ้นแปดเส้นแบบนี้นะ เอาเส้นที่หนึ่งค่ะ จับขึ้นมา เส้นที่สองทับเส้นที่หนึ่ง เส้นที่สามทับเส้นที่สอง เส้นที่สี่ทับเส้นที่สามค่ะ นี่ค่ะ เราจะได้ริบบิ้นสี่เส้นอยู่ด้านบนแบบนี้นะคะ เอามือช้อนที่ฐานด้วยค่ะ นิ้วโป้งกับนิ้วชี้จับสี่เส้นด้านบนไว้แบบนี้ ต่อมาค่ะ ต่อมาเราจะเอาริบบิ้นเส้นล่างสุดเส้นนี้นะคะ ทิ้งลงค่ะ เส้นที่ฐานขึ้นมาทับด้านบน เส้นล่างสุดทิ้งลงค่ะ เอาเส้นที่ฐานขึ้นมาทับด้านบน เอาเส้นล่างสุดทิ้งลง เส้นที่ฐานขึ้นมาทับด้านบน เส้นล่างสุดทิ้งลง เอาเส้นที่ฐานขึ้นมาทับด้านบนค่ะ นี่ค่ะ เราจะเหลือริบบิ้นสีเส้นสุดท้ายนี้นะคะ ต่อมานะ ต่อมาเราจะเอาริบบิ้นเส้นล่างสุดเส้นนี้นะคะ ทิ้งลง เส้นล่างสุดเส้นถัดมาค่ะ สอดเข้าไปในรูที่หนึ่งค่ะ เส้นถัดมาค่ะ สอดรูที่หนึ่งทะลุรูที่สอง เส้นสุดท้ายค่ะ สอดรูที่หนึ่งค่ะ ทะลุรูที่สาม นี่นะคะ รวบเข้ามาให้กระชับแบบนี้ นี่ค่ะ รวบเข้ามาแบบนี้นะ เสร็จแล้วนะคะ ได้แบบนี้นะ แล้วก็พลิกกลับด้านมาด้านนี้ ดึงให้กระชับอีกทีหนึ่งค่ะ นี่ค่ะ จับขึ้นมาหนึ่งเส้นค่ะ นับหนึ่ง สอง สามนะคะ พาดข้ามสามเส้นค่ะ จับพาดข้ามสามเส้นไป พาดข้ามสามเส้นไปค่ะ พัดข้ามสามเส้นไป นะคะ พัดข้ามสามเส้นเราจะเหลือริบบิ้นสามเส้นสุดท้ายนี้นะคะเส้นนี้ค่ะจับพัดมา สอดเข้าไปในรูที่หนึ่ง นี่ค่ะ เส้นถัดมาค่ะจับพัดมา สอดรูที่หนึ่งทะลุรูที่สอง เส้นสุดท้ายค่ะจับพาดมาค่ะ สอดรูที่หนึ่งทะลุรูที่สามนี่ค่ะ ได้แบบนี้นะพอเราได้แบบนี้เราก็พลิกกลับมาด้านนี้ค่ะ ในขั้นตอนนี้นะคะใครจะใส่เหรียญใส่ได้เลยนะหรือว่าใครจะทำแบบเปล่าไว้ก่อนก็ได้นะคะใส่เหรียญทีหลังได้นะ แล้วเราก็ดึงค่ะดึงเข้ามาให้กระชับเลย นี่นะคะพอเราได้แบบนี้ เราก็สอดลอดสามเส้นกลับไปนะคะนี่นะ สอดลอดสามเส้นกลับไปแบบนี้ นี่ค่ะในแบบนี้นะคะแล้วก็พลิกกลับด้านด้านมาด้านนี้ เราจะจับริบบิ้นขึ้นมาหนึ่งเส้นค่ะแล้วเราจะนับนะคะหนึ่ง สอง สาม สี่นี้นะคะ สอดรูนี้นะเราจะสอดรูที่สี่นี้นะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ สอดรูนี้ค่ะ นี่นะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่นะสอดรูนี้นะคะ นี่ค่ะ สอดรูนี้ แล้วริบบิ้นที่ยังไม่ได้สอดจะเหลือสองเส้นแบบนี้นะคะ จับมา สอดรูถัดมานี่ค่ะ นะคะเราก็จะสอดมาเรื่อยๆแบบนี้ นี่ค่ะเสร็จแล้วเราก็ดึงค่ะ ในขั้นตอนนี้นะเราจะดึงแค่พอหลวมๆนะคะเราจะไม่ดึงแน่นนะคะ เราจะดึงมาให้ได้ประมาณ ให้หลวมๆนะคะ นี่นะคะเราก็จะดึงให้ประมาณนี้ เราจะไม่ดึงแน่นนะคะในขั้นตอนนี้นะ แล้วเราก็สอดพลิกกลับมาด้านนี้ค่ะสอดกลับไปนะคะ สอดกลับไปเก็บ นี่ค่ะสอดกลับไปแบบนี้ นี่นะเราก็จะเหลือริบบิ้นแบบนี้นะคะ ต่อมานะต่อมาเราจะเอาริบบิ้นความยาว นะคะ เราจะเอาริบบิ้นความยาว ยี่สิบแปดเซนติเมตรนะคะที่เราตัดเตรียมไว้นี่นะ สอดขึ้นไป เพื่อนๆตัดมานะคะเดี๋ยวเราบอกผิดนะนิดนึงนะคะให้เพื่อนๆตัดมาแค่ยี่สิบห้าเซนติเมตรนะคะ นะ ที่เหลือเราก็จะตัดออก สอดขึ้นไปให้เสมอกันค่ะ สอดขึ้นไปให้เสมอเส้นสีเหลืองนะคะ แล้วเราก็ตัดทิ้ง นะคะสอดปลายริบบิ้นให้เสมอเส้นสีเหลืองนะ แล้วเราก็ตัดฝั่งนี้ทิ้งนะคะ นี่นะคะถ้าเพื่อนๆแนะนำอีกทีหนึ่งนะคะถ้า ง่ายๆนะเพื่อนๆก็ให้เหลือทำให้เหลือไปให้เหลือริบบิ้นนะคะเส้นสีเหลืองเหลือเท่าไหร่นะ เราก็วัดให้เท่ากับเส้นสีเหลืองได้นะคะ วัดให้เท่ากับเส้นสีเหลืองแล้วเราก็ตัดเท่าๆกับเส้นสีเหลืองนะคะ วัดเริ่มจากตรงนี้ไปนะ ให้มันยาวเท่าเส้นสีเหลืองให้สอดให้เหลือปลายริบบิ้นไว้แบบนี้นะคะ นี่นะพอเราได้แบบนี้นะคะเราก็พลิกกลับมาด้านนี้ เปิดออกมา พับริบบิ้นมาค่ะด้านนี้ค่ะด้านหลังนะคะแล้วก็พับมาด้านหลัง สอดลงไปอย่างนี้ ข้ามมาหนึ่งเส้นนี้นะคะข้ามเส้นนี้มามาสอดตรงนี้นะ นี่ค่ะ อีกเส้นหนึ่งค่ะ อีกเส้นหนึ่งก็พับมาด้านนี้ พับลงมา สอดลงรูเดิมค่ะ นี่ค่ะ นะคะ เราก็จะได้แบบนี้ เส้นสีเหลืองพับมาด้านหลัง แล้วก็พับมาด้านหลังอีกทีหนึ่งค่ะ สอดลงไป นะคะ นี่ค่ะ ได้แบบนี้เราก็ดึงนะคะ ค่อยๆดึงจับแต่งให้ดีนะคะ นี่ค่ะ ให้ได้แบบนี้ นะคะ เราได้แบบนี้แล้วนะเราก็จับมาด้านนี้ค่ะ จับริบบิ้นขึ้นด้านบนค่ะ พับลงมาแบบนี้นะ สอดลงไปนี้ค่ะ สอดลงมาตรงนี้ นะคะ อันนี้นะคะริบบิ้นอาจจะเหลือสั้นนิดนึงนะให้เพื่อนๆนะคะ นะคะพับมาลงมาแบบนี้ ให้เพื่อนๆตัด ริบบิ้นนะคะ ความยาวนะคะที่ที่บอกตอนแรกนะ สีเส้นสีเหลืองเราเหลือสั้นไปนิดหนึ่งนะคะ นะแล้วก็บิดม้วนมาแบบนี้ นี่ค่ะ เราก็จะได้กลีบแบบนี้นะคะ พับขึ้นไปด้านบน พับลงมาค่ะ นะคะ นี่ค่ะดึงลงมาแบบนี้ บิดเป็นกลวยมาแบบนี้นะ สอดลงไป นะคะ ถ้าสอดไม่ออกตรงนี้นะคะกดตรงข้างล่างนี้ลงนิดหนึ่งนะคะ นะคะ ค่ะเส้นสุดท้ายนะคะสอดลงไปในรูนี้ก่อนนะ ถ้าสอดทะลุลงไปด้านล่างได้นะคะก็สอดทะลุลงไปเลยนะ คล้องลงไปในนี้นี่ค่ะคล้องไว้ก่อนนะคะ แล้วเราก็สอดทะลุลงไปด้านล่างนี้ค่ะ นี่ค่ะ นะคะ เราก็จะได้กลีบแบบนี้ นะคะ พอเราเสร็จแล้วนะคะได้แบบนี้นะ ด้านนี้นะคะ เราจะสอดกลับนะคะ นะเราจะสอดกลับไปเก็บด้านนี้นะคะเราจะตัดปลายริบบิ้นก่อน นะ ให้เหลือประมาณสามเซนติเมตรนะคะหรือพอสอดได้นะ นี่ค่ะจะตัดออกก่อนเลยนะ แล้วเราก็จะพับกลับขึ้นไปเก็บนะคะ นี่ค่ะพอเราตัดได้แบบนี้เราก็เปิดริบบิ้นออกมานี่ค่ะ พับขึ้นด้านนี้นะคะพับสอดกลับขึ้นไปด้านนี้ นี่ค่ะ พับสอดขึ้นไปเก็บแบบนี้ นะ นี่นะคะ พับสอดขึ้นไปเก็บแบบนี้เลย นี่ค่ะ นี่นะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ดอกกาหลงสีแดงของเรานะคะก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามารับชมนะคะฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเราค่ะ ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ